สามไข่ร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่ง แล้วก็ปูไข่ดอง สามไข่ร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่ง
นี่เป็นยำหอยนางรม
หอยนางรมปลาร้าค่ะ
หอยนางรมปลาร้านะครับ
กุ้งสดร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่ง
แต่ละโต๊ะนี่สั่งเบิ้ลสั่งเบิ้ลเลยนะอย่างละสองอย่างละสองเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็โต๊ะในสั่งเพิ่มคือใช้บัตรคิวเดิมได้เลยแล้วก็จะทำให้เลยค่ะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งฝาจะไปหน่อยเร็ว
หนูจัดอย่างนี้เลยนะครับ
มันจะมีเดียวให้ด้วย
ได้ค่ะ
นี่เป็นยำกุ้งสดน้ำปลาร้า
กุ้งสดปลาร้าหนึ่งกับไม่ปลาร้าหนึ่งค่ะ
จะเพิ่งยกจานไปให้ก่อน
แล้วก็ปูแกะปลาร้าหนึ่งไม่ปลาร้าหนึ่งนะลูก
มันยังไม่ทำ
ร้านก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะพิกัดร้านแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะโตะ
สำหรับลูกค้าที่จะมานะคะเปิดใน Google Map ได้เลยค่ะ
แม่ลืม
search ชื่อร้านน๊อตโตะยำปากบาน Google Map จะพามาถึงหน้าร้าน
พามาถึงหน้าร้านเลยนะครับ
หนูลืมเอ้ยจะลืมอะไร
แม่ลืมกั้งล้าสองอันนี้เป็นปูแกะใช่ไหม
โอเค โอเค
อันนี้ก็คือปูแกะปลาร้าค่ะ
นี่นะครับ
ขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยรวยๆเฮงๆจ้า
โอ้ยแต่มันยังเยอะ
ค่ะ
จ้า46
นี่เป็นยำกั้ง
ยำกั้งค่ะ แล้วก็
กุ้งหมูล้าแม่เท่ากับว่าหนูยังไม่ได้ทำ
กุ้งหมูร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่ง
ใช่เท่ากับว่าหนูยังไม่ได้ทำปูแกะไม่ล้าอีกหนึ่ง ให้พี่เขาดูหน่อยอ่ะ
นะ ยำกั้งนะ
จับเลยนะคะ เฮ้ย
อันนี้หนูทำ
ตัวอ๋ออันนี้ผัดหมู กุ้งหมูเขาร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่ง ปูม้าปลาร้าสอง
อันนี้เป็นผักอะไรครับลองก้นอ่ะ
ผักกูดค่ะ
ผักกูดค่ะเป็นผักพื้นเมืองจังหวัดจันทร์ค่ะ
ผักกูดนะครับ อ๋อนี่นะอันนี้คือ
ผักกูดกุ้งหมูปลาร้าค่ะ
ผักกูดกุ้งหมูปลาร้านะครับ
เจ๊ตี
ขา
ไหนอันเนี้ยขนมฉันนะ
กามเขายังไม่ทันแจกเลยลูกเอ้ยฉันต้องกาม
เอาเหรอ ฉันนึกว่าหล่อนนั้นเป็นเท่าแก่ วิทิชชู่ติด
แม่กุ้งหมูอีกอัน อันนี้ไม่ปลาร้านะคะไม่ปลาร้า
อันนี้แบบไม่ปลาร้านะครับ
เราจะทำพร้อมกันเลยนะเพราะว่าแยกน้ำ
ทำน้ำยำทีเดียว3ชุดเลย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้แบบปลาร้าหรือไม่ปลาร้า
ปลาร้าค่ะ หลบนะคะ ต้องใส่เยอะมะเขือเทศ ใครไม่กินมะเขือเทศก็ต้องได้กินค่ะเพราะมันแหลกไปน้ำหมดแล้ว
อ๋อดีนะกินแล้วผิวพรรณดีนะมะเขือเทศใช่ไหม
ใช่ ยำเราครบ5 หมู่นะคะ
เออ
วิตามินก็มี โปรตีนก็มี
นี่นะยำอะไรนะครบห้าหมู่เลยนะ
ครบ5 หมู่คาร์โบไฮเดรตก็มี กล้ามขึ้นนะคะแบบนี้
ตำเข้าไปสิครับแม่
แหลกกว่าเครื่องปั่นก็แม่ตำนี่แหลก
ตามด้วยน้ำมะนาว คั้นสดจากมือ
จากมือเลยค่ะ
ทำไมมาหาที่คั้นนะครับ
แพงก็ ไม่สนุก
ไม่สนุกนะ
กว่าจะเอามันใส่ที่คั้นกว่าจะยกที่คั้นออก
มี FC ถามมาว่าใส่เปลือกมะนาวไปเยอะๆแล้วไปตำมันจะไม่ขมเปลือกมะนาวเหรอ
ไม่มีขมเลยค่ะต้องมาลองค่ะ
ต้องมาลองนะ ต้องมาลองนะครับใครได้มาลองแล้วขอ
ยิ่งหอมเลยค่ะ
คนละหนึ่งคอมเมนต์นะว่าขมมะนาวไหมครับ
มะนาวที่เราใช้มันไม่ใช่มะนาวที่เปลือกขมนะตัวเองเราใช้มะนาวเกรดดี
น่ะ
ไม่มีขมแน่นอน
FC ก็ถามมาใส่เปลือกมะนาวเยอะๆเงี้ยแล้วตำไปจะไม่ขมเหรอ
ไม่ขมเลย
ต้องมาลองนะครับ
เพราะว่าเรามะนาวเราใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะ
ใช่ไหมเราไม่ได้ตำแหลก
เราแทบไม่ได้ตำเลยเราคนเอา10 ลูกได้แล้ว50 บาทแล้วเนี่ยค่ามะนาว <laughs> มะนาวลูกละ5 บาท
ตามด้วยน้ำปลา ผีไม่บอกแต่
กระเทยบอก วันนี้นัวเด้อปลาร้า อืม
ยั่วๆเลยจ้า
เนี่ยสาเหตุที่มัน ไม่ขมนะคะ เพราะเราไม่ได้ลงสาก QC ค่ะ
ผ่านไหมครับ
น้ำตาลอีกนิดนึง
อ่อนหวานนะ
เนี่ยแหละสิ่งที่มันอร่อยเราต้องชิม ถ้ามันอร่อยมันก็เราก็ขายค่ะ
ไม่อร่อยไม่ปล่อยผ่าน
ใช่แล้ว
ตามสโลแกนเลยนะครับ
อืม อันนี้คือเลิศ
ผ่านไหม เลิศแล้วนะ
อร่อย 100%
อร่อยเวอร์วังอลังการ
เราจะไม่ได้ใส่หมดนะเพราะว่าเดี๋ยวกระปุกเราไม่พอ ใส่มะนาว
นี่อันนี้เป็นยำปูม้าเดี๋ยวให้น้องกัน ขอโทษพี่ครับขอโทษนะครับขอกางเต็นท์หน่อย
ลูกค้าคะหนูขอโทษขอกางเต็นท์แป๊บนึงเดี๋ยวเปียกลูกค้า
นะตอนนี้ฝนตก ก็ยำลุยฝนกันไปเลยสิครับลูกค้ารอในร้านได้นะครับ
แป๊บเดียวค่ะจะถึงคิวแล้วค่ะ
เข้าไปรอในร้านก่อนได้ครับ เข้าข้างในร้านได้เลยครับ ฝนตกนะ
ลูกค้าจดในร้านก็ได้ค่ะมีเมนูให้ดูค่ะจะได้ไม่เปียกฝนค่ะ ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ ปูม้าอะไรคะ ปูม้ากุ้งสด150ค่ะ ค่ะ สแกนค่ะ รูปบัญชีนู้นเลยค่ะ แม่ลูกค้าสแกน
นี่ยำปูม้า
อันนี้เราจะใส่ให้
อะไรนะ
เดี๋ยวนี้เราจะใส่อย่างนี้ให้นะคะ
ปูม้าแถมไข่แดง นี่เป็นแบบนี้เลย นี่โอ้โหน่ากินมากทุกคน นี่นะ นี่
พี่นาย150ค่ะ ต่อยำรวมทะเลไม่เผ็ดยำรวมทะเลไม่เผ็ดของใครคะ ยำรวมทะเลไม่เผ็ด
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา นะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ยำรวมทะเลไม่เผ็ดนะครับเพราะว่า
อันนี้แยกน้ำค่ะถ้าลูกค้าไม่อยู่
แยกน้ำนะครับ ฝนตกแล้วไม่ไหวแล้ว เริ่มอยู่ไม่ได้แล้วนะ
ได้ค่ะ
นะฝนตกร้านเป็นยำแซ่บเวอร์ด้านหลังก็สามารถรอได้นะข้างในจะเป็นเต็นท์นะครับ นะ ใครผ่านไปผ่านมาหรือมาชลบุรีนะลองแวะเปิดใจมาชิมกันดูนะครับร้านนี้นะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้ หนุ่มเมืองชล Channel confirm โอ้โห เมนูนี้นะเป็นปูไข่ดองน้ำปลานะ ไข่แบบทะลักเลยนะครับ อันนี้เป็นยำเหรอครับ
เป็นปูไข่ดองอะค่ะเดี๋ยวจะเอา มันดองไว้บ้างแล้ว แล้วก็ เก็บแห้งไว้ อันนี้เดี๋ยวเอาน้ำดองราดอีกหน่อย ให้มันเข้าเนื้ออยู่
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย นะไข่เยิ้มๆเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกปูอะไรครับ
ปูทะเลค่ะปูไข่ทะเล
เป็นปูทะเลปูไข่นะ ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้แบบนี้นะครับ นะเป็นชุดเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ น่ากินนะครับเมนูนี้
ใครเอา อ๋อแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียว น้องใครทำอะไรนะพี่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยลูกใครเปิดเสียงอะไร เดี๋ยวแป๊บนะคะ
เมนูนี้เท่าไหร่นะครับ
300ค่ะถ้าตัวเดียวจะขาย200
อ๋อถ้า2 ตัวจะเป็น 300 บาท
เพราะว่าเราจะ ใช่เราจะเอาให้มันซื้อง่ายขายง่ายนะคะ
เป็น แพ็กเกจคู่ไป นี่นะ
ใช่ค่ะ นะคู่นี้ละค่ะนะ ไปแล้วนะคะ โต๊ะ11ค่ะ
ลูกค้าสั่งไว้ก่อนนะครับ นะตอนนี้ใครจะมาแซบนะสามารถมาแซบได้ทุกวันแล้วยกเว้นวันพฤหัสวันเดียว
ใช่ครับ ได้แล้วครับ 100 บาทครับ
นี่โอ้น่ากินมากนี่ให้ดู100 บาท
ครับ เอาเผ็ดกลางนะครับ เผ็ดปานกลางนะครับ
ของพี่เหรอเผ็ดเลย
มีหมูยอใช่ไหมครับ
หมูยอเผ็ดกลางแล้วก็ปูม้ากับกุ้งสดอะเผ็ดได้แล้วก็ของเด็กแย
ไม่ใส่พริก
กน้ำยำหมดเลยนะ
ได้ครับ
นี่เดี๋ยวมาดูแบบยำน้ำยำมั่ง
หมูยอปลาร้าครับ สักครู่นะครับ มีลูกค้าสั่งแยกน้ำครับ
นี่แยกน้ำยำ3ชุดนะ
ใช่ครับ ปูม้ากุ้งสดแยกน้ำครับ
น่าจะไปทานไกลหน่อยนะอันนี้แยกน้ำไปนะครับ
ได้ครับแยกน้ำได้ครับ
นี่ของเด็กคือไม่พริกเลย ไม่พริกนะครับแต่ใส่ปลาร้า ก็ทำความสะอาดกระมังนิดนึงนะน้องไม่ทานเผ็ด นะถ้าคลิปนี้นะมีเสียงเพลงลิขสิทธิ์พี่หนุ่มก็จะใส่เพลงกบนิดนึงนะด้านหลังเขาเปิดเพลงนะครับ ต้องบอกกันไว้ก่อนนะ เอา <laughs> นี่ไม่พริกเลย
ได้ครับลูกค้า 220 กุ้งสุกหมูกรอบไม่ปลาร้าใช่ไหมครับ
ตัวเล็ก
ได้แล้วครับ
450 นะ
ครับขอบคุณครับของลูกค้า220 บาทครับ ของลูกค้า200พอดีครับ ใช่ครับ นี่ไม่ใส่น้ำปลาร้าใช่ไหมครับ
น่ากินมากทุกคน
ขอบคุณนะครับ
เออ นั่นแหละนะ
อ๋อ
นี่ตกหล่นจากชุดแรกนะน้องฝนนะ
ตกหล่นจากชุดแรกค่ะ
ได้แป๊บหนึ่งนะคะ
โทษนะ
พี่ตองของวัดที่วัดให้พี่ไปสองกล่องอยู่ไหนเอ่ย พี่ให้วัดไปสองพี่วัดให้ไปสองกล่องอะ ของวัดที่ไปให้ไปสองกล่องอะพี่ ยกรถนะครับ พี่วัดบอกพี่นี่เอาไว้ให้วัดของกล่องอะ ตรงนู้นปะ
นะ400 บาทก็จะประมาณนี้นะครับ
ปลาร้าครับ อีกอันหนึ่งก็ปลาร้าเหมือนกัน แยกถุงนะพี่
ก็จะตามด้วยแซลมอนนะ
ไข่แดงแล้วก็แซลมอนค่ะ
ไข่แดงแล้วก็แซลมอนนะครับ โยนทิ้งไปหมดแล้วน้องฝนเราวันนี้
อ่า
เอามาพี่
นะวันนี้ก็ขายเป็นวันสุดท้ายนะเจอกันอีกทีวันพฤหัสนะครับ
ใช่ค่ะวันพฤหัส
รอบนี้ถึงแค่48ครับพี่ แต่รอบต่อไปกำลังจะทำแล้วครับ นะครับ ขอเอาอีกหนึ่ง ยกรถอีกหนึ่งปกติ อ๋อรอบแรก ไป
จะมาจากกระบี่เลยนะครับ โอเคครับ ถ้ามาก็ขับรถปลอดภัยนะครับ ถ้ามาก็มาวันธรรมดาก็ได้นะครับคุณลูกค้าคนจะได้ไม่เยอะเนาะ ทุกวันจันทร์กับอังคารนะครับ ถ้าศุกร์เสาร์เนี้ยถ้ามาช้า อาจจะรอประมาณ3 ชั่วโมงก็ได้ครับถ้าวันธรรมดาก็รอแป๊บเดียวครับ ประมาณชั่วโมง
ตอนนี้ทำคิวที่สอง เริ่มคิวที่สอง
ขายทุกวันไหมทุกวันจันทร์อังคารนะครับคุณลูกค้า เปิดร้านตั้งแต่4 โมงนะครับถึง2 ทุ่มครึ่ง ใครกินเนี่ย คนนี้กินเหรอนี่ นี่รอเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังรอนะ
ไม่มาจดหน้าร้านแหละลูกค้าที่โทรมา
เด็กก็ยังกินนะ เด็กก็ชอบกินยำกัน
เพราะว่าเราไม่รับทางโทรศัพท์แล้ว
ตอนนี้จองคิวไว้จองที่ร้านเลยนะครับ เพื่อความเสมอภาคนะเจ๊นะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เจ๊ปิดรับจองนะ
3 4 5 550นี้ นี่ไงก็ดูสิ ไข่เต็มที่
<laughs> จุกจุก
ไข่เต็มที่เป็นคนชอบกินไข่ ทุกไข่เลย
วันนี้มายังไม่เจอยกร้านนะ
เมื่อกี้ก็เหมือนยกร้านแหละ
อ๋อ
<laughs> เพราะแค่ไม่ใส่ไข่แมงดาไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มค่ะที่ลูกค้าไม่ทาน
คล้ายๆกัน อ๋อ อ๋อ
นั่นก็คือปริมาณของยกร้านเลยค่ะ
อืม
มีนะมีเมนูหลังๆเนี่ย
เริ่มกำลังทำคิวที่สองตอนนี้ไปสาม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวหนูโทรตามค่ะคุณลูกค้า จ้าโอเค ไปนั่งให้ใจรุ่มๆก่อนนะคะ ตอนนี้ทำสองอยู่ค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าคิวที่เท่าไหร่คะ20รอไหมคะ ถ้าไม่รอ cancel ได้นะคะแม่ค้าไม่ว่านะ พกตังค์อย่างเดียวไม่พอนะ ต้องพกเวลาใส่กระเป๋ามาด้วยนะจ๊ะที่รัก อย่าเรียกว่ากะละมังชามโค กะละมังมันดูไม่น่ารัก ใหม่ๆเอามาลูกค้าคิดว่าฝาไมโครเวฟ เหมือนที่ครอบไมโครเวฟลูกค้าบอก เหมือนที่ครอบไมโครเวฟว่า
ฝาใหญ่มาก หมึกไข่จุกๆเลยนะ ไข่นี่ทะลักทะลวงเลยนะครับ
อันนี้350ถ้าแต่ซื้อมาอันนี้ถูกสุด
อืม
<laughs> ถูกสุดใครกินอันนี้งบน้อย <laughs> ไม่ใช่งบน้อยเขามักน้อยเขากินพอประมาณ <laughs> ปลาร้าได้เผ็ดน้อยเหมือนกันเนาะหรือเผ็ดปกติ350มีแค่กุ้งสุกกับไม่สุกนะกุ้งไม่สดไม่มีนะคะกุ้งเน่าอ่ะ ลูกค้าบอกเอากุ้งไม่สดอ๋อแม่ค้าไม่ได้ขายกุ้งเน่านะ
นี่นะ